สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในช่อง อ้อนคิทแคทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม อย่ากดปุ่มสี่กัน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เก็บเงินแป๊บนึงค่ะทุกคน เลื่อนลงฮะ เลื่อนลงอะไรอะ รอแป๊บนึงทุกคน เสียงมันเป็นอย่างนี้หน่อย โอเค เริ่มสไลเดอร์วู้ฮู้ สนุกจริงจัง <laughs> สนุกสนุกจังเลยนะคะทุกคน นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ทุกคนรู้สึก ทุกคนรู้สึกไหมว่า เราแต่งตัวใหม่อ่ะ ดูสิ รู้สึกไหมเนี่ย อุ้ยแก้มเข้ามาทุกคน นะ พออัดอัดคลิปพอดีเลย แก้ม เราอัดคลิปอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพิมพ์แล้วกัน โอ้ย เป็นอะไรของ เฮ้ยลงลงอุ้ยระวังด้วยระวัง โอ้ย ใครเคยเล่นบ้าง อย่ากดปุ่มสี่เม้นมาเลยนะคะทุกคน อุ้ย เอ้าไม่ไม่ทางมองเลย โห ตายสักหน่อย นี่เราแต่งตัวใหม่นะคะ นี่เหลือสอง Robux โอ้โห เราเอ้ย นี่ สบาย อุ๊ย เดี๋ยวเราก็ต้องไป อย่ากดปุ่ม หลีกเลี่ยงก้อนหินโอ้ my god เดี๋ยวเราก็ต้อง อุ๊ย เกือบแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราหลีกเลี่ยงก้อนหลีกเลี่ยงหลีกหลีดหลบหลีกเออหลบหลีก ใครเคยเล่นอีเวทแล้วบ้าง เราเขาเราเคยเล่นทุกวันเลยเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้ว ใครที่อุ้ย ยังไม่ทันจะพูดเลยตายสักหน่อยโห โหทุกคนดูสิเราสวยไหมเนี่ยอุตส่าห์แต่งตัวสวยมาเนี่ยโอ้ เติม Robux มานะคะก็เลยแต่งตัวใหม่ ให้เหมือนสาวอีเวทหน่อยสิ กดปุ่ม เอ้ย มันต้องใช้พรมละ สองสามไปอู้อุ้ย ไปเลยทุกคนวู้ วู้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  ถึงจุดสิ้นสุดในที่สุด อุ้ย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 เมื่อกี้โดนเอ่อกำบองเพชรนะคะทุกคนแต่เราต้องห้ามโดนนะคะ เลือดลดเลยเนี่ยเฮ้ยตัวเราเหรออ๋อเรากดปุ่มนี้เองเนี่ยดูสิโคตรสวยเนาะ เดี๋ยวเราต้อง เอ่อไปกัน เกมกดอย่ากดปุ่มสีมันสนุกจัง ทุกคน ดูคลิปเยอะๆนะ เกมเนี้ยมันสนุกนะคะทุกคนลองดูนะคะ Oh my gosh เนี่ยมันสนุกนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาอัดคลิปทุกวันนะคะ นี่ อัดคลิป เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เมื่อกี้อะไร กำลังอัดคลิป สนุกจังเกมเนี้ยลองเล่นดูนะคะเกมอย่ากดปุ่มสี่นะคะ โอเคอย่ากดปุ่มที่สี่เนาะโอเค จับของขวัญโอ้ my god นี่นี่อันนี้อันนี้นี่กระโดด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  อุ๊ยอะไรบังมันขึ้นมาตลอดเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาสิ เอา ทำไมไม่โดนวะเนี่ย เย้ได้แล้ว เดี๋ยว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 ขอขอเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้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 อ่ะฉันจองก่อนเอออันนี้ด้วยเอออย่างนี้แหละเออดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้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 โหโดนอุ้ยรอได้เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ของขวัญสีฟ้าสีฟ้าเอามาวู้เย้อันนี้อันนี้เอาอันหกหกอันหกอันแล้วหกอันแล้วหกอันแล้ว อันไหนได้เยอะที่สุดอันนี้เยอะที่สุด ว้าวเราชนะนะคะทุกคนได้หกคะแนนคนที่ได้ศูนย์ไม่เป็นไรนะคะทุกคนสู้ๆนะ เราเล่นเราเล่นเคยเล่นแล้วเฮ้ยหาโค้กหาโค้กโคล่า ไอ ไอคนจนมากินก่อนน่ะ นี่เดี๋ยวฉันจะมีนะ นี้เลยฉันกินก่อนแกนะเธอเธอมันนี่มันจนจังเดี๋ยวฉันจะยิงเธอนะเพราะข้อหาเธอแย่งฉัน นี่ฮ่าฮ่าโดนยิงแล้ววู้ โดนยิงแล้วฮ่าฮ่าคนจน จรจัดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ อะ นี่นี่แก้มโหแต่งตัวสวยเหลือเกิน แสดงว่ารวยสินะ อืมสวยกว่าเราอีก ถูกอ้าวอันนี้ อ่ะ กดปุ่มสิรออะไร อุ๊ยอันนี้ต้องหนีละ อ่ะอุ๊ยเอาไหมต้องหนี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  อืมทันทันทัน เอออันนี้หนีแหละ เราก็ต้องไป แล้วต้องไปตรงนี้เออแล้วเราก็ต้องไป เออ เกมนี้มันสนุกจริงๆเลย เดี๋ยวเราพิมพ์บอกแก้มก่อน อืมแก้ม เนี่ยแก้มสวัสดีจ้า อุ๊ยอุ๊ย กดปุ่มเอา เอา เอาเอาเอาอุ๊ยตดตดตดเหรอ โอ้โห บ้านแน่ๆเราเป็นกล้วยเหรอเนี่ยใครกดปุ่มเนี่ยอ๋อเรากดเอง <laughs> โอ้โหเป็นกล้วยเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นกล้วยแล้วกัน ระวังมามี่โอ้ my god เอาแล้วต้องยิงยิงยิงมัมมี่ก่อนยิงมัมมี่ยิงมัมมี่หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ฉันจะยิง ฉันจัดการแกอยู่นะนี่ ฉันช่วยเธออยู่นะนี่ฉัน ฉันนี่มันเก่งจังเลยนี่มัมมี่ตายแล้วอย่าอย่าอย่าหนีเลยมันตายแล้ว มันตายไปแล้วไม่ใช่ดิมันตุยแล้วมันตุยแล้วโทษทีโทษโทษโทษเกือบแล้วมามามา บอกกดกดสิลอยโอ้ทำไมต้อง อันนี้ต้องอยู่ข้างบนละ ข้างบนข้างบนวู้ อันนี้เราต้องซ่อนอยู่ข้างบนนะคะทุกคนเพราะว่าซ่อนและค้นหาคุณมีสองวินาทีเพื่อซ่อนนี่เราซ่อนแล้วเนี่ยอยู่บนสุดเลย ผู้ค้นหาเอาไปก่อนเอ้ยไม่เอาดิแกม เฮ้ยไม่เอาอ่ะนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ จับ จับ จับบู้ อืม ทำไมเราต้องเป็นผู้ค้นหาเนี่ย นี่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 ขึ้นข้างบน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 ทำไมไม่ขึ้นอ่ะเออจบ เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้วโอ้เจอแล้ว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  ไม่ใช่ดิเฮ้ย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  ลงลงบอกให้ลง นี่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 ลงลงไป เจอแล้ววู้ อันนี้ก็โดนแล้ว เฮ้ยคนนี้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  เอ้าไม่ทันอ่ะโอ้เอ้ย แก้มชนะไม่เป็นไร แก้มชนะก็ดีใจละ เออ ระวังระเบิดโอ้ my god เราต้องใช้พรมแล้วล่ะ เพราะเราคือ วี ไอ พี ผ่านแล้ววู้ ผ่านแล้วนะคะทุกคนวู้ แป๊บนึง โอ้ my god เข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว Come on please ตู้ตู้ใหม่ๆโอ้ นี่นี่นี่อ้า อย่ากดปุ่มสิมันสนุกจังเลยวู้ อุ้ยมีอีกมีอีกทุกคนวู้ โอ้โห สีฟ้าสีฟ้าอันนี้นี่นี่นี่มาเร็วเร็วเร็ว โอเค ว้าวแก้มนะคะ เดี๋ยวแก้มทักทายสวัสดีค่ะ หนูชื่อแก้มนะคะมาอัดคลิปกับอ้อนนะ แล้วแก้มต้องอัดคลิปกลับให้เราด้วยเฮ้ยสีเหลืองสีดำอือทันอยู่นะคะทุกคนดูเฮ้ยสีเขียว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 ทันไหมทันไหมทันนะคะทุกคนดู เหลือสองคนแล้วอุ้ยไม่ใช่ดิเหลือสามคนแล้วทุกคน ว้าวเย่เย่สีเหลืองวู้ไปแล้ว <laughs> ง่ายมากเลยค่ะทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้สีเหลืองต๊ดอุ้ยทันทุกคน เฮ้ยสีเขียวอันนี้อันนี้อย่า เกม เย้ทันชนะแล้วนะคะ โอ้โห ง่ายมากทุกคนไม่ต้องทำอะไรอันนี้ สีเขียวอันนี้สีเขียวอันนี้ก็จะสีแดง อันนี้ก็ต้องสีแดงสิเออ อันนี้สีน้ำเงินสีน้ำเงินสิ อันนี้สีแดงแล้วก็เป็นสีน้ำเงิน สีเออชนะแล้วทำคนแรก จบ เย้วู โคตรง่ายค่ะทุกคน อะไรมาเนี่ย อันนี้ต้องใช้พรมนะคะทุกคน ไม่อยากขี้โกงค่ะอย่าหาว่าเขาเขาขี้โกงนะ นี่ รออยู่นะจ๊ะ ลอง โหเร็วๆหน่อยค่ะทุกคน สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะ เร็วๆนะ เย้ ถึงแล้วคนที่สองแก้มสู้ๆเราเป็นกำลังใจให้อุ้ยอุ้ยเกือบตกแก้มสู้ๆจ้า สู้ๆสู้ๆสู้ๆเดินให้ได้อ่ะ จำไว้จำไว้ว่าทางไหนเป็นทางทางไป จำไว้แก้มสู้ๆเป็นกำลังใจให้ ตอนเนี้ยโชว์มือสองนิ้วเลยเนี่ย แต่มันโชว์ไม่ได้นะคะในเกม ตอกทำไมฮะผู้ชายตัวสูงตอกเพื่อ ไปดีกว่า เออเออกดปุ่มกดปุ่ม เอาทำไมเนี่ย โอ้โหตัวแข็งเดี๋ยวเดี๋ยว รู้แล้ว เย้วู้ เอ๊ะเสียงคุ้นๆนะ เสียงสวรรค์นะคะทุกคนโอ้เสียงสวรรค์นี่เหรอสวรรค์ นี่ อืม เราอยู่ในสวรรค์นะคะทุกคนเราอยู่ในสวรรค์ เฮ้ยทุกคนดู โอ้ เราอยู่ในสวรรค์นะคะทุกคน โอ้เราขึ้นสวรรค์แล้วพอเราตายแล้วค่ะทุกคน นี่ดูสิเหมือนไหม สวรรค์สวรรค์แน่นอนเลยค่ะทุกคน อืม อืมอืมอืม นี่ อืมอุ้ยชอบเพลงอ่ะ อืม อ้าย โอ้พอมากเลยทุกคนโอ้ ทุกคน ชอบมีท้องฟ้าเหรอเมฆโหแสบตาหมด เฮ้ยเราอยู่ในอาทิตย์แล้วอุ้ยไอ้ขอจองขอเอาไม่เป็นไรให้แก้มนั่งก่อนแล้วกัน เพราะเราคือเพื่อนอ้าวแย่งฉันใช่ไหมฉันจะยิงแกเออขอนั่งด้วยคน นั่นที่ฉันนะจ๊ะฉันจองแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจองแล้วเธอเธอไปไหนเธอมาทำไม มาทำไมเดี๋ยวอยากอยากอยู่ในนี้ใช่ไหมก็มาอยู่นะสิมาอยู่ในนี้สิเออจบ อ่านี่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  ทำไมทำอย่างนี้ฮะฉันจองแล้วนะฉันอยากนั่งทำไมล่ะ เย้ เย้เย้วู้ ให้ให้แก้มนั่งก่อนละกันเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย ใครวางไว้เนี่ยอ๋อเราวางอ้าย อุ้ยเกือบเกือบเกือบไป เอาแก้มไปไหนอะ แย่อะไร ใครพิมพ์ขอให้ ไม่แย่เท่าไหร่หรอก แย่ไม่แย่อะไรใครแย่แย่อะไร วาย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 เออทันแย่อะไรด้วย แย่อะไรด้วย ไม่เห็น แย่ เลย มันง่าย ไม่เห็นแย่เลยมันง่าย อุ้ยเราตัวเล็กจิ๋วว้าว ไม่เห็นแย่เลยมันง่ายแย่ นี่ reset ก่อนตัวเล็กเกินไป โอ้โหเราตัวใหญ่ที่สุดนะคะ เฮ้ยอันนี้ต้อง เป็นแบบนี้แล้ว นี่เราต้องเก็บแหวนทุกดวงนะคะทุกคน เก็บแหวนทุกดวง เก็บ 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 เก็บแหวนทุกดวง เอ๊ะ อันนี้เก็บ ฉันเก็บได้ สิบเจ็ดอัน วู้ ดีจังเลย ในที่สุด ว้าว สิบเจ็ดคะแนนนะคะทุกคน อืม <laughs> เล่นอีกเล่นอีก เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โห โอ้โห บอลลูกใหญ่นะคะทุกคน นี่กดปุ่มต่อกดกดกด อุ้ยอะไรอะ ใครกดปุ่มอะอ๋อเขากดเอง อืม สนุกจังเลย โหกระโดดสูงมาก โบอิงโบอิงอะไรวะเนี่ย <laughs> กด อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย ต้องกระโดด โอ้ my god ทำไมเนี่ย อือหือ อ้าวเราแก้มา นี่อ้าย อือหือโอ้ยแพ้ ไม่ใช่ดิ เส้นเลือดกำลังจะลดแล้วนะคะทุกคนไม่เห็นเพิ่มเลย โอ้จะตายไหมเนี่ย ว้ายเกือบเกือบเกือบเลยค่ะทุกคน เกือบ อืม ว้าย วู้ ว้ายอ้ายเอ้ยตาย โอ้เอ้ยตายเลย มันยากอะทุกคน เนี่ยดู เราไม่มีบล็อกอะถ้าได้บล็อกนี่คือแบบสบายเลยนะคะทุกคน ถ้าเรามีบล็อกมันจะสบายนะคะทุกคน ทุกคนต้องมีบล็อกนะคะ เนี่ยเราไม่มีบล็อกนะทุกคนเราลืมซื้อโอ้เอ้ย เนี่ยไปอีกฝั่งโหง่ายมากไม่ต้องทำอะไร นี่ easy นะคะทุกคน easy โอ้ ง่ายจะตาย นี่ฉันขอเก็บเงินก่อน ฉันขอเก็บเงินก่อน เออ จบสักที สู้ๆ แก้มาเร็วๆ สู้ๆจ้า สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะ อุ้ย ตกไม่เป็นไรจ้า นี่จะเกิดตรงนี้จ้าอาแก้มให้เราเก็บเงิน เก็บเงินเลยตรงเนี้ย เอาหายไปไหนแล้ว เฮ้ย พายุ ร้อนกระเวน เก็บเงินเลย อ้าว ทำไมเธอเก็บก่อนล่ะ เออ เฮ้ย โอ้ย โอเค ผ่านแล้ว โอ้โห ต้องตัวเล็กแล้วล่ะ ถึงจะ ได้ นี่ เอ้า ทีมเดชชนะ อะไรอะ ไปกดปุ่มกดปุ่ม กดแป๊บอืบ กด เฮ้ยเพื่อนบังอะกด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  เฮ้ยเพื่อนบัง อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืบ กดแป๊บ นี่เก้าสิบสองทีมเราชนะทุกคนแต่ถ้าเกมแพ้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เรามือเรามันเร็วอยู่แล้วเนาะ นี่ เก็บให้เรียบร้อย เก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะเก็บให้ไม่ต้องทุกคนไม่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวฉันเก็บให้ เพราะเรามีพรมอยู่แล้ว อันนี้ อ่าเสร็จแล้วไหมล่ะไม่ต้องเก็บเลย ขอ reset แป๊บมันตัวเล็กเกิน อุ้ยไอ้ เอาไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอยิงตำรวจก่อนทุกคนมันจะจับเพื่อนของเรานะคะเดี๋ยวเรายิงก่อนยิงยิง ยี่ ดำหลบไป อุ้ยจับ ยิง ยิงแป๊บ เย้ในสุดตำรวจก็ตายแล้วนะทุกคน ว้าวฉันยิงเลย คลิปนี้เนี่ยขอตัวลาแค่นี้นะคะ พอเล่นจนแบตแบตหมดแล้วเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวขอเล่นแป๊บนึง เฮ้ยแก้มใส่ชุดผู้คุมเหรอ <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน ปัดออกแล้วนะทุกคนไม่ต้องมันจบแล้วนะทุกคนจะดูต่อเหรอโอเคดูต่อก็ได้ อืม เอ้าตาย